ทหารเรือเอาจริงทหารเรือลุยแล้วนะครับทหารเรือฝ่าดงทุ่นระเบิดเคลียร์บ้านชำรากหรือฐานทหารเขมรตะเพิดพ้นไทยโอ้โหตอนนี้นะครับก็ต้องบอกเลยนะครับว่าทหารเรือเอาจริงนะครับเรียกว่านะครับเข้าไปเคลียร์ที่บ้านชำรากที่เป็นคำถามว่าปล่อยให้เข้ามารุกล้ำได้อย่างไร บิ๊กแมวบิ๊กเฟื่องจับมือสั่งลุยทหารเรือนับนาวิกโยธินเนี่ยฝ่าดงทุ่นระเบิดเข้าไปเคลียร์พื้นที่บ้านชำรากวางกำลังยึดพื้นที่นะครับหรือบ้านสามหลังฐานทหารเขมรก่อนตะเพิดพ้นไทยเมื่อวันที่ยี่สิบเก้ากันยายนสองห้าหกแปดนางสาววาสนานานุ่วมหรือเล็กวาสนาผู้สื่อข่าวอาวุโสสายทหารโพสต์ภาพก่อนและหลังทหารเข้าเคลียร์พื้นที่บ้านชำรากนะครับพื้นที่และหรือบ้านสามหลังซึ่งเป็นฐานทหารเขมรพร้อมกับโพสต์ข้อความลงเฟซบุ๊กวาสนานานุ่วมว่า ทหารเรือนาวิกโยธินฝ่าดงทุ่นระเบิดเข้าเคลียร์พื้นที่บ้านชำรากวางกำลังยึดพื้นที่พร้อมรื้อบ้านสามหลังฐานทหารเขมรบิ๊กแมวบิ๊กเฟื่องจับมือสั่งลุยผบ.ต้นจัดให้ยึดผืนแผ่นดินไทยนะครับ พลเรือเอกนะครับจิรพลว่องวิทย์ผู้บัญชาการทหารเรือและพลเรือเอกไพโรจน์เฟื่องจันทร์ผู้บัญชาการทหารเรือคนใหม่จับมือสั่งลุยมอบหมายให้พลเรือโทอภิชาติทรัพย์ประเสริฐผู้บัญชาการทหารหน่วยบัญชาการนาวิกโยธินและผู้บัญชาการกองกำลังป้องกันชายแดนจันทบุรีและตราดเข้าเกียร์พื้นที่ชายแดนบ้านชำรากอันเป็นประชาธิปไตยของไทย โดยหน่วยเฉพาะกิจนาวิกโยธินตราดกองกำลังป้องกันชายแดนจันทบุรีและตราดจึงได้ผลักดันกองกำลังกัมพูชาออกจากพื้นที่บริเวณบ้านหนองฮี ตำบลชำรากไม่มีกำลังฝ่ายกัมพูชาวางกำลังแล้ว ทั้งนี้ผลจากการปฏิบัติการบรรลุเป้าหมายสำคัญคือการทำลายสิ่งปลูกสร้างทั้งสามหลังลงอย่างสิ้นเชิงที่สำคัญที่สุดคือสามารถผลักดันกำลังฝ่ายตรงข้ามให้ออกจากพื้นที่รุกล้ำได้อย่างสมบูรณ์อันนี้ก็เป็นข้อมูลนะครับที่ออกมาบอกเลยนะครับว่าเป็นเรื่องที่ประชาชนนะครับเรียกว่าดีอกดีใจกันนะครับก็อย่างที่บอกว่าอยากให้ดำเนินการแบบนี้ทุกจุดที่มีการลุกล้ำผืนแผ่นดินไทยแน่นอนครับที่ผ่านมามีการปล่อยให้ลุกล้ำผืนแผ่นดินไทยอ่ะนะครับผ่านมาแล้ว ยุคไหนก็ว่ากันไปเดี๋ยวค่อยไปตรวจสอบแต่ถึงยุคนี้นะครับ เมื่อถึงยุคนี้นะครับ สิ่งที่ประชาชนต้องการที่สุดก็คือตอนนี้ให้ทหารทำการผลักดันนะครับคนที่บุกรุกเข้ามาในผืนแผ่นดินไทย ไม่ว่าจะมาสร้างอาคารก็ต้องรื้อนะครับ มาปักหลักนะครับก็ต้องขับไล่ออกไป อย่าให้เข้ามาอยู่ในผืนแผ่นดินไทย อย่างที่ผมย้ำเสมอว่าวันนี้กัมพูชาเป็นประเทศที่คบไม่ได้เขมรเป็นนะพวกเนรคุณนะครับเราให้ ที่พักพิง หนีร้อน นะครับหนีตายหนีสงครามกลางเมืองนะครับหนีสงครามกลางเมืองเนี่ยเข้ามาที่ประเทศเรา เราให้ที่พักพิง แต่พวกมันก็ยังเนรคุณได้ เพราะฉะนั้นอย่าให้มาอยู่ในประเทศไทยครับ